านบอกว่ามนุษย์เรามีหยินหยางอันนี้ท่านเทศเลยนะคะ มนุษย์เรามีหยินหยางต่างกันบางคนกินเข้าไปบอกไม่เห็นผลบางคนกินเข้าไปบอกว่าเห็นผลก็เพราะว่าหยินหยางในร่างกายมนุษย์ก็คือ ธาตุร้อนและธาตุเย็นมนุษย์ไม่เท่ากันสวัสดีค่ะครูพี่ปาสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ท่านบอกว่าร่างกายมนุษย์เราค่ะมันไม่ได้มีอะไรที่เท่ากันเกิดมาไม่ได้มีอะไรเท่ากันจะให้คนนี้เห็นผลสามวันอีกคนก็ต้องเห็นผลสามวันอีกห้าสิบคนก็ต้องเห็นผลสามวันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ชานพเก้าคู่ควรกับคนที่เชื่อมั่นเท่านั้นท่านบอก ใครที่เชื่อมั่น กินไปแล้วหายก็เพราะเขาหายเพราะอะไรเขาหายเพราะเขาเชื่อมั่นมันไม่ได้แบบเฮ้ยอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าคนไม่เชื่อมั่นกินไปมันจะหายจริงเหรอวะเอาดื่มอึกอึกอึกอยู่เนี่ยแต่ใจคิดว่ามันจะหายจริงเหรอวะดื่มอึกมันจริงเลยโฆษณาเกินจริงก็เปล่าวะเอาดื่มอยู่คาปากอะแต่ใจคิดว่าว่ามันจะช่วยกูได้เหรอวะเนื้องอกมันจะฝ่อจริงเหรอวะกูจะขับถ่ายดีจริงเหรอวะเฮ้ยกูจะหายไมเกรนจริงเหรอวะเฮ้ยกูจะหายปวดท้องประจำเดือนจริงเหรอวะเอาใส่ mindset ให้ตัวเองซะงั้นเอากินไปไม่เกิดหรอกค่ะความเชื่อไม่มี แต่ถ้าเราเปลี่ยนโอ้กระดกปุ๊บนะคะอ่าแก้วนี้แหละวะกินไปแล้วไม่ต้องหาหมอเลย อือหือ กลืนดังๆกินชาไปแล้วเนี่ย ฟินไม่ต้องหาหมอไม่ต้องเจ็บป่วยใส่ mindset ค่ะ อืมครูใส่ mindset ครูกินไป อืม นะคะกินเข้าไปค่ะนี่ ชงมันไปเลยแล้วก็ลินกินมันทั้งวันนั่นแหละ เลือกที่จะกินแบบนี้พอไม่เลือกที่จะหาหมอ นะมีกากมีเศษก็เคี้ยวกลืนนะคะถ้ากินได้ครูเคี้ยวกลืนหมดเลยนะ <laughs> เนี่ยค่ะ ครูถึงบอกว่าพระท่านบอกว่าคนเราอ่ะบุญไม่เสมอไม่เจอกัน สิ่งไหนเป็นบุญก็ต้องคู่กับคนบุญเท่านั้น ก็มันเป็นตามความเชื่อของพวกเราทุกคนนั่นแหละมันไม่ได้อะไรหรอกจริงๆแล้วอ่ะมนุษย์ถูกกำหนดมาไม่ใช่ว่ากินแล้วไม่ตายนะคะมนุษย์มันต้องตายทุกคน เฮ้ยกินชานพเก้าแล้วเป็นอมตะไม่ตายไม่ใช่ค่ะครูเป็นเจ้าของแบรนด์ก็ตายคือกันนะคะตายคือกันนะคะ กินชาไม่ใช่ไม่ตายตายคือกันนะคะเอออาจจะไม่ป่วยตายแต่ถึงวาระที่ต้องตายก็ต้องตายเข้าใจตรงนี้นะคะบางคนป่วยแทนที่จะสองเดือนตายปรากฏว่านู่นไปอีกเจ็ดปีถึงตายก็ตายคือกันเห็นไหมคะ แต่มันยืดระยะเวลาให้เราแข็งแรงมากขึ้น จริงๆครูไปผ่าตัดเนาะเส้นเลือดของครูค่ะมีอายุการใช้งานเพียงห้าปี นะคะห้าปีนะคะ ห้าปีนี่คือโดยปกติต้องไปผ่าตัดเปลี่ยนเพราะว่ามันหมดอายุ ห้าถึงเจ็ด ปีเนาะที่ครูดูนะคะ ห้าถึงเจ็ด ปีแต่ตอนนี้ครูอยู่มาสิบกว่าปีแล้วค่ะนะคะครูอยู่มาสิบเอ็ดปีนะคะสิบปีละ นั่นหมายความว่าครูได้กำไรมาสามปี ไม่ใช่ว่าครูกินชานพเก้าแล้วครูจะไม่ตายนะคะ เมื่อไหร่ที่ถึงวาระที่ครูต้องตายครูก็ต้องตายเข้าใจตรงกันนะคะ ไม่ใช่แบบมาคาดหวังว่าฉันเป็นโรคปอดโรคตับโรคไตโรคไส้โรคพุงอัมพฤกษ์ฉันกินแล้วฉันจะอมตะฉันกินชาแล้วฉันจะไม่ตายตายหมดค่ะตายหมดทุกโรคกันแหละ ไม่เป็นโรคก็ตาย เพียงแต่ว่าเขามาเขาไม่ได้มาช่วยคุณเป็นอมตะ เขามาช่วยคุณนะคะ อยู่ต่ออย่างไม่ทรมานเขามาช่วยคุณนะคะอยู่ต่อเพื่อสร้างความดีบางคนอยู่ต่อแล้วไปทำร้ายผู้อื่นบางคนได้อยู่ต่อคุณก็อาจจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมคุณก็กลับไปเป็นโรคเหมือนเดิมคุณก็กลับไปเหมือนเดิมเพราะคุณไม่คู่ควรกับสิ่งบุญอย่างที่ครูบอกเข้าใจตรงกันนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนนะคะที่บอกว่าโฆษณาเกินจริงไม่มีใครเกินจริงหรอกค่ะทุกอย่างเขาอยากแบ่งบุญเหมือนที่ครูบอกกินนพเก้าเราไม่ใช่ไม่ตายตายทุกคนไม่ต้องกินนพเก้าก็ตายเข้าใจตรงกันนะคะแต่ตายช้าตายเร็วเพราะอะไรแค่นั้นเองอาจจะอุบัติเหตุตายอาจจะป่วยตายอาจจะนอนตายเฉยๆ